สังเกตไหมว่าผมจะพยายามพูดถึงแพ็กเกจพยายามเชียร์ถึงแพ็กเกจอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตรงเนี้ยผมบอกผมพูดจริงๆจากใจเลยนะ ท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องคิดว่าผมพยายามเชียร์ที่เพราะอะไรเพราะผมได้กำไรเยอะหรืออะไร เชื่อผมครับแพ็กเกจเนี่ยเราคิดมาให้มันคุ้มกับลูกค้าที่สุดแล้วบ้านเดี่ยวที่มีหน้ากว้างอย่างเงี้ยค่อนข้างกว้างเลยถูกต้องไหมครับอ่าพอหน้ากว้างอ่ะเกิดอะไรขึ้นโดยปกติอ่ะถ้าเป็นทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมหลังมุมอะไรพวกนี้ครับ เราจะไม่ตั้งเสา อันนี้ฝั่งตัวบ้านถูกต้องไหมครับ อ่าเพราะว่ามันจะดูเรียบร้อยกว่ากันเยอะ แต่พอเป็นบ้านเดี่ยวที่มีหน้ากว้างเช่นนี้ครับ มันจำเป็นจริงๆที่จะต้องตั้ง หากไม่ตั้ง มันจะ infection นะครับ หรือว่าแอ่นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากไปเที่ยวสงกรานต์กันมา วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ เต็กแสงจาก Dmtcons วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างานนะหมู่บ้านโชคชัยสามนะครับสามพานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูงานต่อเติมที่เป็นซักล้างกับครัวแล้วก็ห้องอเนกประสงค์นะครับผม ตรงเนี้ยผมยืนกันอยู่ที่โซนซักล้างนะครับ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนขอเกริ่นก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ชมอย่าเพิ่งปิดหนีหรือเลื่อนหนีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันเยอะจริงๆ หลังเนี้ย แล้วก็มีในเรื่องของราคาแพ็กเกจอยู่ท้ายคลิปกันด้วยนะครับ โดยหลังนี้เนี่ยเนื้อหาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ผมไม่อยากที่จะซอยเป็นสองคลิปนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันอาจจะไม่ครบถ้วน โอเค มา เดี๋ยวผมขอเริ่มอธิบายของโซนซักล้างฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือโซนซักล้างแบบปกตินั่นแหละที่เราเคยเห็นกันหลายๆคลิปนะครับ ก็มันจะไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันอ่าก็แท้งตรงเนี้ยโครงการแถมให้นะครับ หลังคาก็เป็นเมทัลชีทฉนวน พี อี เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นเลย หลังเนี้ยพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยก็คือลูกค้าน่ะ ต้องการที่จะเว้นระยะล่นนะครับ มาจากรั้วโครงการที่ห้าสิบเซน นะครับผมเราก็จัดให้แต่ว่าในการเว้นของเราอ่ะเป็นลักษณะไหนอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยแพนให้ดูว่าเวลาเว้นเนี่ยเราไม่ได้เว้นเปล่าๆนะครับ พื้นเนี่ยเราเทเต็ม เราปูให้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างค่อนข้างเยอะนะครับผมหลังคาเนี่ยก็จะสุดเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาบังคับกันที่ผนังก่อถูกต้องไหมครับ ผนังก่อใหม่ผนังก่อทึบอ่าก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับ มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในครัวกันต่อโอเคครับมาโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในครัวกันแล้วนะครับซึ่งครัวตรงนี้ผมบอกก่อนว่ามันเป็นราคาแพ็กเกจนะครับแต่ว่าขนาดอาจจะเกินจากแพ็กเกจที่เรากำหนดให้สักเล็กน้อยนะครับตรงนี้มันก็จะมีค่าพื้นที่ส่วนเกินกันสักนิดนึงนะครับโดยปกติเนี่ยในครัวครับสำหรับแพ็กเกจเราจะให้กันอยู่ที่ครัวเนี่ยมีความยาวที่หกเมตรนะครับซักล้างฝั่งละสองใช่ไหมครับก็เป็นสี่อ่าก็จะรวมสิบเมตรแต่สำหรับด้านงานนี้ครับเฉพาะครัวเนี่ยก็ยาวประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรแล้ว นะครับซักล้างฝั่งนี้สองฝั่งนู้นสี่อ่าก็สิบกว่าแล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้อ่าไม่ต้องตกใจในเรื่องค่าส่วนต่างค่าส่วนเกินของพื้นที่ส่วนเกินนะครับมันไม่ได้มากมายอย่างที่ท่านคิดนะครับโอเคส่วน สังเกตไหมว่าผมจะพยายามพูดถึงแพ็กเกจพยายามเชียร์ถึงแพ็กเกจอยู่บ่อยครั้งนะครับตรงเนี้ยผมบอกผมพูดจริงๆจากใจเลยนะท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องคิดว่าผมพยายามเชียร์ที่เพราะอะไรเพราะผมได้กำไรเยอะหรืออะไรเชื่อผมครับแพ็กเกจเนี่ยเราคิดมาให้มันคุ้มกับลูกค้าที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วผมเลยอยากจะชงเป็นแพ็กเกจซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะมาพูดเยอะแล้วทีนี้เรามาเข้าถึงเรื่องรายละเอียดของครัวกันบ้างนะครับผมขอบอกกันเลยว่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ภายในกล้องหรือภายในที่ครัวแห่งนี้นะครับตรงนี้มันรวมอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงนี้แพ็กเกจเรามีให้ทั้งหมดนะครับจะมีแค่เรื่องเสาเข็มที่ลูกค้าหลังนี้ครับไม่ได้รับเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมตามแพ็กเกจนะครับเราก็ refund คืนเงินให้ลูกค้าไปอ่าหลังนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเสาเข็มไมโครพายนะครับ ไอ สิบแปด นะครับทีนี้ผมขอยกตัวอย่างกับ พูดกันตรงๆเลยกันเปรียบเทียบกับที่อื่นกันบ้าง กรณีที่ ส่วนใหญ่ครับเขาจะไม่ได้รวมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกกระเบื้องพวกปลั๊กมันก็ต้องเพิ่มเงินถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่ค่าติดตั้งอุปกรณ์หน้าบานก็ดีนะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆเราไม่ได้โจมตีใครนะครับเพราะตัวผมเองก็เคยใช้บริการผู้รับเหมาทั่วไปอยู่บ้าง นะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรวมหรอกครับพวกรายละเอียดพวกนี้แต่ของเราเนี่ยรวมให้ทั้งหมดแล้วคำว่าแพ็กเกจคือต้องเป็นแพ็กเกจจริงๆอะไรที่เราจะนอกเหนืออย่างเช่นพื้นที่ส่วนเกินเราก็จะแจงรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับว่าพื้นที่เกินเท่านี้มีอะไรที่เกินมาบ้างนะครับแต่ละรายการมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้มาทีนี้ผมขอเริ่มอธิบายเลยแล้วกันอ่ะเริ่มจาก พื้นก่อนเลยแล้วกันกระเบื้องเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดโดยที่เราก็จะกำหนดขนาดให้ที่ไม่เกินสี่สิบเซนติเมตรนะครับผมเล็กกว่าได้ไหมได้อ่าแต่ใหญ่กว่าตรงนั้นอ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลามันต่อกระเบื้องเวลาต่อเศษเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยงามนะครับรอยต่อไม่ค่อยสวยงามแถมมีราคาที่แพงโดยที่มันไม่จำเป็นน่ะถูกต้องไหมครับอ่าฉะนั้นแล้วเราเลยล็อกไว้ที่ที่ขนาดสี่สิบเซนติเมตรโดยมีราคากล่องละสองร้อยบาทอ่าหากเกินจากนี้เราก็มาคิดส่วนต่างกันผมบอกกันเลยว่าผมเคยพูดไปแล้วไอ้เรื่องเนี้ยคำว่าส่วนต่างของกระเบื้องที่มันเกินจากสองร้อยอ่ะเราคำนวณจริงๆอ่ะกระเบื้องมันใช้อยู่ไม่กี่กล่องหรอกครับ อ่าฉะนั้นแล้วราคาที่เกินมามันก็จะเป็นราคาต่อกล่องอ่าตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมอ่าจบไปเรื่องกระเบื้องฝา service ก็เช่นกันเรามีให้อย่างนี้เห็นไหมครับเป็นฝาสแตนเลส นะครับสามารถเปิด service ได้มี O-ring ภายในให้ในทุกๆหลังอ่าถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เนี้ยลูกค้ารับเป็นตามแพ็กเกจไซส์ตามแพ็กเกจกระเบื้องตามแพ็กเกจทุกอย่างนะครับโดยมีความยาวจบตลอดตลอดเคาน์เตอร์เนี่ยที่ สามจุดหก เมตรนะครับผมหน้าบาน ก็จะเป็นรุ่นคิงนะครับของรุ่นโนวานะครับตามแพ็กเกจเลยมีบานคู่ให้สองชุดบานเดี่ยวให้หนึ่งชุดนะครับลิ้นชักให้หนึ่งชุดอย่างนี้ครบถ้วนเลยอ่ะแต่สิ่งที่ลูกค้าต้องนำเองคืออะไรบ้างนะครับขอทวนให้อีกครั้งแล้วกันหนึ่งก็คือเตานะครับผมฮูดอ่าตรงนี้ลูกค้าต้องนำมาเองเลือกตามที่เราชอบแบบที่เราถูกใจ ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการติดตั้งให้แน่นอนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่ขอให้มันอยู่ในสเปคที่เรากำหนดไปให้เท่านั้นเองนะครับส่วนค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลผมไม่คิดนะครับอ่าทีนี้ ซิงค์เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมเคยบอกว่าเรามีให้ในในแพ็กเกจนะตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องซื้อเองเลยจะเป็นรุ่นเมกนะครับสแตนเลสอย่างนี้เลยหนึ่งหลุมหนึ่งพักอ่าแต่ถ้าไม่ชอบตามแพ็กเกจแจ้งผมได้นะเดี๋ยวผม refund คืนเงินให้นะครับและลูกค้าก็ไปเลือกแบบที่ชอบมาเดี๋ยวผมนำมาติดตั้งให้เช่นเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของปลั๊กอ่าปลั๊กเห็นไหมครับลูกค้าก็รับสามจุดตามแพ็กเกจพอดีเป๊ะไม่มีเพิ่มเติมเลยเนี่ยสามจุดแต่ว่าตำแหน่งการติดตั้งครับตรงนี้ก็แจ้งกับโปรเจกต์ที่เข้ามาดูรับผิดชอบหน้างานหน่อยนะครับสถาปนิกประจำหลังนั้นๆหน่อยนะครับว่าอยากจะให้ติดตั้งจุดไหนตรงนี้ request ได้นะครับผมอ่าโอเค มาต่อมา ก็จะเป็นเรื่องของกระเบื้องผนังนะครับจำได้ไหมในคลิปก่อนผมเคยบอกว่าจริงๆแล้วในแพ็กเกจอ่ะเราจะปูให้แค่ระยะเคาน์เตอร์เช่นนี้เลย นะครับที่ผมบอกว่า สำหรับบางท่านที่ปูโดยรอบอะครับเห็นไหมครับว่าพอพื้นที่มันเยอะเนี่ยกรณีบ้านเดี่ยวบ้านแฝด อ่าหากพื้นที่มันเยอะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับว่ามันจะดูเลี่ยนไหม อ่ามันจะดูเอียนๆไหมครับพอเป็นลายกระเบื้องทั้งหมดเลยใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่ระยะเคาน์เตอร์เนี่ยก็เพียงพอนะครับดูสวยงามด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราประกอบอาหารเราก็ประกอบแค่นี้นะครับคราบมันคราบสกปรกมันก็เลอะอยู่แค่นี้ นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะด้วยแค่นี้ก็เรียบร้อยอ่าแต่มุมอ่ะมุมอ่ะผมไม่รู้นะที่อื่นทำยังไง แต่ที่ผมอ่ะทำแบบนี้ก็คือมุม มุมของกระเบื้องผนังนะครับ มันก็เป็นแล้วแต่บุคคลนะครับแต่ของผมเนี่ยจะให้จบคิ้วกระเบื้องให้ด้วยนะครับผมเพื่อความเรียบร้อยแล้วมันดูสวยงามกว่ากันเยอะใช่ไหมครับอ่าถัดมาเรื่อยๆก็จะเป็นเรื่องของฝ้ากันบ้าง ฝ้าเนี่ยที่ผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นฝ้าจับเรียบถูกต้องไหมครับแล้วมันดูสว่างไหมณตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟกันเลยนะครับตรงนี้เป็นช่องแสงแสงจากช่องแสงล้วนๆนะครับผมอ่าตรงนี้ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับเราจะมีช่อง service ให้สองช่องอย่างนี้เลยนะครับแต่ช่อง service ของเราก็พิเศษหน่อยจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นใส นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าช่องแสงนั่นเองซึ่งพอมีช่องแสงอย่างนี้ครับมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยในเรื่องของแสงสว่างในตอนกลางวัน อ่าทำให้ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันค่าไฟค่อนข้างแพงมากถูกไหมครับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟฟ้าแสงสว่างกันในตอนกลางวันเลยตรงนี้ช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยครับผมอ่า ทีนี้ มาถึงเรื่องไฟบ้างไฟก็จำเป็นต้องมีนะครับถึงเราจะมีช่องแสงให้เพราะว่าตอนกลางคืนจะมืดใช่ไหมครับไฟเนี่ยเราจะให้เป็น แอล อี ดี แบบฝังฝ้านะครับผมให้จำนวนจำนวนสามดวงนะครับแล้วก็ซักล้างอีกฝั่งละดวงอ่าเป็นห้าดวงถูกต้องไหมครับครับมาต่อในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆในแพ็กเกจกันบ้างอีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ present ไปนั่นก็คือเรื่องของหลังคาในแพ็กเกจใช่ไหมครับในแพ็กเกจเนี่ยเราจะให้เป็นเมทัลชีทฉนวน พี อี นะครับอ่าทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่า พี อี เนี่ยมันจะร้อนเสียงมันจะดังหรือเปล่า อ่าถ้ามันไม่มีฝ้าฉาบเรียบอ่ะอันนั้นดังแน่ร้อนแน่นะครับแต่ว่าทีเนี้ยในห้องครัวเนี่ยภายในห้องครัวเรามีฝ้าฉาบเรียบให้ฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของความร้อนหรือว่าเสียงที่ค่อนข้างดังเลยนะครับอ่ะต่อไปผมจะพูดถึงรายละเอียดในส่วนต่างๆที่เมื่อกี้เรา present ในเรื่องขององค์ประกอบในแพ็กเกจไปแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นผมขอบอกก่อนว่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีแจ้งราคากันด้วยมางั้นเรามาเริ่มกัน เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยที่เราเห็นง่ายๆชัดเจนที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของผนัง ผนังที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะครับเราก่อใหม่ทั้งหมดนะครับผมซึ่งตรงนี้มันรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วแต่จุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตดีๆตรงนี้เห็นไหมครับพื้นที่ค่อนข้างเล็กอย่างเงี้ยค่อนข้างแคบอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ก่อเอาไปติดกับตัวบ้านนะครับไม่ได้ไปแปะกับโครงสร้างตัวบ้านเลยนะครับตรงนี้มันจะมีเสาที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเสาเอ็นนั่นแหละ นะครับผมอ่าทั้งซ้ายทั้งขวาตามสเปคที่เรากำหนดให้ช่างเลยแล้วเราก็ก่อปิดไปฉาบปิดไปเนียนๆเลยอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดไอ้เรื่องความรายละเอียดต่างๆอ่ะไม่ต้องไปกังวลตรงนี้เรากำชับช่างอยู่แล้วนะครับมาแล้วก็มาดูตรงนี้กัน <coughs> ผมมักจะ present อยู่เสมอนะครับเรื่องของ ภายใต้เคาน์เตอร์อ่า หลายๆที่อาจจะเก็บให้หรือเปล่าหรือเก็บหรือไม่เก็บอันนั้นผมไม่รู้แต่ว่าที่เราเนี่ยเก็บให้อย่างนี้ทุกหลังนะครับนั่นก็คือภายใต้เคาน์เตอร์ครับเราจะปูกระเบื้องให้ทั้งหมดไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังท้องมัน เราปูให้ทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่ผมเคยแจ้งไปในเรื่องการจบระดับพื้นภายในเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้เราต้องคำนึงกันดีๆอ่า ถัดมาตรงนี้จะเป็นบานเดี่ยวซึ่งปกติจริงๆแล้วอะครับตรงนี้มันจะเป็นบานแก๊สใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าหลังเนี้ยลูกค้าเลือกรับเป็น เตาแบบไฟฟ้านะครับฉะนั้นแล้วเรื่องแก๊สเนี่ยเรื่องการเก็บถังแก๊สก็ตัดทิ้งไปได้เลยลูกค้าก็เลยรับเป็นบานเดี่ยวนะครับ บานแก๊สเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกมันจะเสมอกับพื้นครัวเลย นะครับมันจะเสมอกับพื้นครัวเลยจะได้เคลื่อนย้ายแก๊สเข้าออกได้สะดวกนะครับแต่ว่าอันนี้คือหน้าตาของบานเดี่ยวแล้วก็ปูให้เช่นกันนะครับผม อันนี้มันดูไม่ได้จริงๆมันมันมันเป็นลิ้นชักนะครับมันไม่มีช่องว่างให้ดูแต่ว่าเราก็เก็บให้นะครับ อ่าอันนี้ใต้ซิงค์ปูให้เหมือนเดิมเช่นเคย แต่ว่าตรงนี้ระดับจบภายในเคาน์เตอร์ครับต้องเสมอกับตัวหน้าบานนิดนึงนะเพราะว่า หากน้ำมันรั่วหรือว่าอยากจะ service ในภายภาคหน้าถ้ากรณีท่อมันแตกครับน้ำมันจะไม่ไปขัง ถ้าขังเนี่ยมันจะเป็นอ่างปลาจะต้องมาคอยวิทน้ำออกถูกต้องไหมครับเวลา service อ่ามันจะยากกว่ากันเยอะ มาต่อกันเรื่อยๆนะครับไหลไปเรื่อยๆทีนี้พูดถึงสีฝั่งตัวบ้านกันบ้าง สีฝั่งตัวบ้านเนี่ยเราเก็บให้อยู่แล้วนะครับผมจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่าน สีตัวบ้านมันไม่ได้เป็นสีขาวอย่างนี้ทุกหลังนี่ถูกไหมครับก็แจ้งเราได้นะครับว่าอยากให้เก็บงานเป็นสีอะไร นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ทั้งหมด อ่าทีนี้มีอีกหนึ่งรายละเอียดที่สำคัญมากๆกรณีที่บ้านเดี่ยวที่มีหน้ากว้างอย่างเงี้ยค่อนข้างกว้างเลยถูกต้องไหมครับอ่าพอหน้ากว้างอ่ะเกิดอะไรขึ้นโดยปกติอ่ะถ้าเป็นทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมหลังมุมอะไรพวกนี้ครับ เราจะไม่ตั้งเสา อันนี้ฝั่งตัวบ้านถูกต้องไหมครับ อ่าเพราะว่ามันจะดูเรียบร้อยกว่ากันเยอะแต่พอเป็นบ้านเดี่ยวที่มีหน้ากว้างเช่นนี้ครับ มันจำเป็นจริงๆที่จะต้องตั้งหากไม่ตั้ง มันจะ infection นะครับหรือว่าแอนนั่นเองนะครับเราก็จำเป็นต้องตั้งอย่างนี้แต่ว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของความเรียบร้อยให้ดีๆว่าจะต้องตั้งลักษณะไหน แอบแบบไหนถึงจะดูแล้วมันไม่ดูโดดเด่นอ่าดูแนบเนียนเก็บสีให้เรียบร้อยใช่ไหมครับถ้าไม่สังเกตก็ดูผิวเผินก็มันเป็นขอบของหน้าต่างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมโอเคครับมาตากล้องเดี๋ยวไหลๆเรื่อยๆตามผมมาเลยนะผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็พยายามจับใจความที่ผมอยากจะนำเสนอแล้วกันนะครับโอเคก่อนอื่นที่ผมจะพาไปดูในเรื่องของโซนซักล้างฝั่งขวาของตัวบ้านนะครับแล้วก็ห้องอเนกประสงค์กันต่อนะครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนตรงนี้เนี่ยพอเป็นผนังในส่วนที่เราไม่ได้ปูกระเบื้องให้ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วลูกค้ามักจะกังวลในเรื่องของผิวฉาบใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นกังวลเลยในส่วนที่ไม่มีกระเบื้องครับผมให้ช่างทำ skim coat ทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้วผิวมันจะเนียนมากไม่มีความสากของเม็ดทรายกันเลยนะครับพอ skim coat เสร็จก็เก็บสีตามปกตินะครับผมทีนี้ก่อนออกเห็นกันชัดๆเลยก็คือในเรื่องของประตูนะครับประตูเนี่ยในแพ็กเกจอ่ะคุณผู้ชมจะได้อย่างนี้เลยนะครับพร้อมกับมุ้งลวดในชุดด้วยครบถ้วนเลยฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปยุ่งยากหรือเป็นกังวลว่าจะต้องนำซื้อหรือนำมาติดตั้งให้เราติดตั้งเองนะครับตรงนี้เราดูแลให้ทั้งหมดเพราะว่าประตูที่เราเลือกใช้อะครับมันจะไม่ใช่เป็นประตูสำเร็จที่ขายกันตามท้องตลาดแล้วนำมามาติดตั้งนะครับประตูในทุกๆหลังเราจะเป็นการสั่งตัดนะครับสั่งสเปคตามหน้างานจริงไปทางโรงงานที่เราได้ดีลกันไว้นะครับได้ contact กันไว้เลยฉะนั้นแล้วเรื่องสีเนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกได้ลูกค้าจะเลือกได้นะครับของเราก็จะกำหนดในเรื่องของสีเฟรมเนี่ยไว้ที่สองสีนะครับนั่นก็คือสีดำกับสีขาวแบบนี้เลยแต่ว่ากระจกเนี่ยเรามีให้ทั้งหมดสามเฉดนะครับนั่นก็คือเขียวฟ้าและก็ใสแบบนี้นะครับครบถ้วนเลยในแพ็กเกจเรามีให้ทั้งหมดมามาต่อกัน อ่ะเรื่องของพัดลมพัดลมตรงนี้ลูกค้านำมาให้เราติดตั้งนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่าแล้วก็ทำการเดินบล็อกไฟไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อให้มันรองรับกับพัดลมที่เรานำมาติดตั้งโอเคครับมานะครับคุณผู้ชมที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของโซนซักล้างนะครับฝั่งขวาของตัวบ้านนั่นเองนะครับเราจะเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากกระเบื้องเลยแล้วกันกระเบื้องโซนซักล้างเห็นไหมครับว่าลายมันจะไม่เหมือนกับครัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ fix นะครับเราไม่ได้ บังคับว่ามันจะต้องเป็นลายเดียวกันนะขนาดเดียวกันนะนะครับผมโดยที่วันที่เราเซ็นสัญญากันเนี่ยผมจะส่งสถาปนิกไปด้วยใช่ไหมครับให้ไปช่วยเลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าโซนนี้ควรจะเป็นลายนี้ดีไหมเป็นผิวแบบนี้ดีไหมขนาดเท่านี้ดีไหมนะครับฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าจะดีไซน์ไม่ออกหรืออะไรต่างๆเพราะว่าเราส่งสถาปนิกไปช่วยดีไซน์ด้วยนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องหลังคากันบ้างอ่าเมื่อกี้ผมบอกว่าหน้างานนี้หลังบ้านทั้งหมดอ่ะเป็นเมทัลชีทฉนวน พี อี ใช่ไหมครับฉนวน พี อี เนี่ยบางคนอาจจะกังวลว่ามันจะร้อนหรือเปล่าผมพูดตรงๆว่าขณะที่ผมยืนถ่ายทำอยู่เนี่ยก็แดดค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าเวลาประมาณสักเที่ยงบ่ายเองนะครับก็ผมก็ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันถึงหน้าตากันบ้างว่า พี อี เนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวแพนให้ลูกค้าได้ดูกันหน่อย นะครับ พี อี ลักษณะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยคือจะเป็นท้องฟลอยเงาๆแบบนี้เลยแต่ว่าท้องเขาอ่ะจะไม่เรียบนะครับผมจะต้องเป็นลอนอย่างนี้ตามคลื่นของแผ่นหลังคาไปเลยนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้ในแพ็กเกจนะครับผมทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องระแนงบังตากันบ้างระแนงโป่งบังตาเนี่ยปกติอ่ะเราก็จะให้ลูกค้าเลือกถูกต้องไหมครับว่าจะเป็นชิดแบบนี้หรือจะเป็นโป่งแบบนี้ก็ได้แต่ว่าหลังเนี้ย พิเศษหน่อยเพราะว่าเขามีระยะล่นเนี่ยที่ห้าสิบเซนค่อนข้างเยอะเขาเลยอยากได้เป็นระแนงที่สามารถเชื่อมกันทั้งหมดเลยภายหลังบ้านตั้งแต่ฝั่งซักล้างฝั่งซ้ายยาวมาหลังครัว ยาวมาจนซักล้างฝั่งนี้นะครับผมลูกค้าเลยเลือกรับเป็นอย่างนี้ครับ ต้องการพื้นที่ความเป็นส่วนตัวด้วยอ่าก็เลยยิงชิดครึ่งบานลักษณะนี้แต่ก็ไม่อยากได้ความอบอ้าวไม่อยากได้ความร้อนนะครับส่วนที่เหลือก็เลยรับเป็นระแนงโป่งเช่นนี้เลยซึ่งผมบอกเลยว่าไอเดียอย่างเงี้ย ดีมากๆนะครับโดยที่เราได้ทั้งการบดบังสายตาด้วยได้ทั้งเรื่องความโปร่งสบายอากาศที่โฟเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะแนะนำนะครับคุณผู้ชม มาทีนี้ เดี๋ยวผมพามาดูในเรื่องของ เอ่อห้องอเนกประสงค์กันบ้างนะครับมา มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันมาครับคุณผู้ชมตรงนี้เรามาต่อกันตอนนี้ผมก็อยู่ภายในห้องอเนกประสงค์กันแล้วนะครับทำไมถึงเรียกว่าห้องอเนกประสงค์เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยสามารถใช้งานเป็นอะไรได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กก็ได้เป็นห้องนั่งเล่นห้องสังสรรค์ปาร์ตี้อ่าไปจนกระทั่งเป็นห้องแมวก็เคยมีนะครับเป็นห้องเลี้ยงแมวหรือห้องทำเบเกอรี่ก็เคยมีเช่นกันนะครับผมฉะนั้นแล้วอ่ะ จุดประสงค์เขามากมายขนาดนี้เราขอเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ละกันนะครับผมโดยที่ห้องนี้เดี๋ยวผมจะ present องค์ประกอบโดยรวมเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมหนึ่งสิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับในเรื่องของผนังเนี่ยผนังเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ใช้สีนะครับแต่ว่าเลือกใช้เป็นการปูกระเบื้องรอบห้องเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกพอการปูรอบห้องอย่างนี้ครับ สถาปนิกก็จะช่วยลูกค้าออกแบบว่ามันควรจะมีลายที่น้อยนิดนึงนะครับสีเขาควรจะเป็นเรียบๆนิดนึงมันจะได้ดูไม่เอียนดูไม่เลี่ยนดูไม่เบื่อนะครับผมก็เลือกรับเป็นแบบนี้เลยเป็นกระเบื้องทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยอ่าฉะนั้นแล้วมันง่ายในการทำความสะอาดแน่นอนไม่ต้องห่วงเห็นไหมครับ ว่าระหว่างผนังและพื้นจะเป็นโทนเดียวกันนั่นก็คือโทนขาวอ่าแต่ผิวอะผิวเขาไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าหากเหมือนกันก็จะดูล้วนเลี่ยนอีกเช่นกันโดยที่ผนังเนี่ยจะเป็นผิวมันพื้นเนี่ยจะเป็นผิวด้านนะครับผมแต่ว่าเป็นโทนขาวเหมือนกันหมดครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องฝ้ากันบ้างฝ้าของห้องอเนกประสงค์อันนี้ลูกค้าก็เลือกรับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเพื่อไม่อยากให้มันร้อนแล้วก็อยากให้มันดูเรียบร้อยเลยไม่จำเป็นต้องโชว์โครงนะครับผมเราเลยเลือกทำเป็นฝ้าฉาบเรียบเช่นนี้แต่ว่าเห็นไหมครับช่องแสงเราจะมีให้เสมอถ้าเป็นกรณีฝ้าฉาบเรียบเพราะว่าอะไรต้องมีให้คือต่อให้มันไม่มีช่องแสงนะครับแต่มันก็ยังมีช่องสวิตช์อยู่ดีถูกต้องไหมครับแต่ว่าเราใช้ช่องสวิตช์ของเราอ่ะมันจะเป็นแผ่นใสแบบนี้นั่นก็คือช่องแสงนั่นเองอ่ามันจะช่วยให้ท่านเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟเยอะในตอนกรณีในตอนกลางวันนะครับแต่ตอนกลางคืนก็ยังต้องมีไฟอยู่ถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วเราก็ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี ฝังฝ้าอย่างนี้ให้เช่นกันสองจุดให้มันเหมาะกับขนาดของพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่าไปอัดจนเยอะเกินไปหลายดวงนั่นก็ไม่ควรนะครับผมทีนี้มาพูดในเรื่องของหน้าต่างกันบ้างหน้าต่างเนี่ยผมขอบอกกันเลยว่ามันดูแคบถูกต้องไหมครับทำไมถึงใช้แคบขนาดนี้ตรงนี้เป็นความต้องการแล้วก็เป็นดีไซน์ของท่านเจ้าของบ้านนะครับผมที่สั่งเรามาเลย request เรามาเลยว่าอยากได้หน้าต่างที่มันมีขนาดสูงขนาดความกว้างเท่านี้ก็เพียงพอไม่มีปัญหาครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราสั่งตัดกับโรงงานอยู่แล้วอยากได้ขนาดสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่แจ้งผมได้เลยผมสามารถทำให้ได้ตามสั่งเลยแล้วก็ในหนึ่งชุดเราก็จะมีมุ้งลวดให้อย่างนี้เช่นกันไม่ใช่ว่ามีให้แค่ประตูนะครับหน้าต่างเราก็มีให้อย่างนี้ครบๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับผม อ่ะก่อนออก ผมขอพูดเรื่องประตูกันหน่อยแล้วกันเรื่องประตูเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องอซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับตรงนี้เราดูแลให้เพียงแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยก็ต้องไปหาแบบหาวัสดุที่ต้องการมาหรือที่ชอบมานะครับแต่สำหรับหน้างานนี้เราเลือกใช้เป็น ยู พี วี ซี นะครับตรงเพราะว่าตรงนี้ลูกค้าเลือกมาให้เป็นลายแบบนี้ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องซื้อมาให้เราค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มไหมตรงนี้เรารับผิดชอบให้เลยนะครับในเรื่องของประตูโอเคครับมา เออก่อนจะไปดูกันต่อเมื่อกี้ผมลืมพูดถึงสีใช่ไหมสีระแนงขออภัยครับสีระแนงของหลังนี้ก็เลือกรับเป็นสีไม้สักเฉยๆนะครับไม่ใช่ไม้สักทองนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่เราพาไปดูกันมาก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับสำหรับหลังนี้ก็เลือกรับเป็นสีไม้สักทองหรือบางท่านก็จะเรียกกันว่าสีโอ๊กนั่นเองนะครับซึ่งโทนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆเหมาะในการสไตล์แบบเรียบหรูนะครับสีขาวก็อาจจะเหมาะเป็นแบบลักษณะคลีนคลีนใช่ไหมครับแต่สีนี้ค่อนข้างเหมาะในการความเรียบหรูความดูดีนะครับเพราะว่ามันจะตัดกับสีโครงหลังคาเลยที่เป็นสีดำด้านนะครับเหมาะสมอย่างนี้แนะนำเลยว่าเป็นลักษณะนี้นะครับผมมาเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม หลังจากที่ดูมาอย่างยืดยาวยาวนานแล้วสิ่งที่ท่านผู้ชมทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของราคาแพ็กเกจใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หรือที่ผมพูดมานะครับจะเป็นราคาแพ็กเกจครัวนะครับเน้นย้ำนะครับว่าเฉพาะครัวอย่างเดียวเท่านั้นของเราเนี่ยราคาแพ็กเกจสำหรับครัวบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกครั้ง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านจะได้อะไรที่มันครบถ้วนอย่างนี้เลยแต่หากใครชมอยู่แล้วฟังอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันสูงไปหรือเปล่าราคาตรงนี้ผมบอกเลยว่าเรามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับว่าเพราะว่าบางทีมันจะมีในเรื่องของการ refund คืนเงินในส่วนที่ท่านไม่เอานะครับตรงนี้อาจจะไม่ชอบอาจจะแบบอยากไปดูมาเองตัดออกได้ไหมได้นะครับหรือว่าอยากจะได้ส่วนลดอะไรยังไงตรงนี้ก็อยากให้มาพูดคุยกันก่อนนะครับกับโปรเจกต์ที่ไปวัดงานนะครับผมเหมือนเดิมครับหากใครสนใจอะไรแบบนี้เลยก็ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์นี้นะครับบริษัท Dmtcons บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานก่อสร้างงานรีโนเวทนะครับหรือแม้กระทั่งสร้างบ้านอาคารนะครับหรืออาคารพักอาศัยนะครับเราดูแลให้ท่านครบวงจรนะครับก่อนจากไปผมขอรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงตอนนี้เรามีช่องทางการติดตามเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram นะครับหรือแม้กระทั่ง YouTube นะครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็น Facebook ยังไงเดี๋ยวผมให้ทางทีมงานขึ้น contact ช่องทางการติดตามตรงนี้เลยเลยนะครับยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าทางผมและทีมงานเนี่ยตั้งใจที่จะนำเสนอเนื้อหาแบบนี้จริงๆนะครับตั้งใจกันมากๆนะครับผมยังไงฝากด้วยครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยขาดไม่ได้คำคมนั่นเองก่อนที่จะจบกันนะครับคบเด็กช่างยนต์เนี่ยอาจจะได้เช็คช่วงล่างแต่คบช่างก่อสร้างเนี่ยอาจจะบ้านได้บ้านหลังโตโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบผมครับ